สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินาสกการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิปฏิบูชายะ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงลักนทายา ติสรเนนะตหะปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มายังพันเตวิสุงวิสุงลักนทายา ติสรเนนะตหะปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักนทายา ติสรเนนะตหะปัญจ ศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามาพันเต
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ อามะพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัม พุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัม สัมพุทโธเวชาจารณสัมปันโนสุขโต อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุส นังพุทโธภะคะวะติสวะขาโตภะคะวะตาธัมโมสัน ลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัส ตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ เมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตาริบริสยุคานิอัตบริสโภคาลาเอ
ท่านใดยังไม่ได้ใส่บาตรเตรียมตัวใส่บาตรได้แล้วนะครับ
สะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรัต โยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติพาหุงสหัสมภิเนมิตสาวุตัน โอเทตะโครัตเสนมานะทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ลาติเลกมภิโยจิตสาปราติงโครัมปนะรวกมากมัตตยาขังคันเตสุตันตวิธินาจิต มุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิ ราคิเรงขจวลังอติมาตโปตัง เกจากมัสเนวสุตารุนันตัง โอเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิขมติหาตสุตารุนันตัง วันติโยชนะปะทังกุลิมารวันตังเอ เทสังคตมโนจิตวามุนินโทตัน จะสาภวตุเตชยมังคลานิตวานากาตมุตลังอิวกาเตนิยาเจน ยะโทตวจนันชนะกายมัต สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตัน จยมังคลานิจังวิหายมติสัจกวาทเกตุงวาทาปิโลปิตมัต อติอันทโพตัง ปะเทปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิ ตัวปนันทพุทธกังวิพุตามเหตุ โปเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตเอ ชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิคาหเทติพุทธเกนะสุตาตหะทังพระมังวิสุทธิปกาวินา
อิมานิภัตตานิ
ยา
สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีครตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย ภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ไว้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และมีบิดามารดาครูบาอาจารย์ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วด้วยตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุนาตุเมภันเตสังโฆ ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าอีทางสังฆทานังอันว่าสังฆทานนี้เป็นของบรรดาญาโยมบาสกบาสิกาผู้มีจิตศรัทธาได้น้อมนำมาถวาย จะได้เฉพาะเจาะจงแก่พระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หามิได้ บัดนี้ข้าพเจ้าขอสมมติตนเป็นพระตุเทศเพื่อจะได้จำแนกแจกจ่ายทานนี้ออกเป็นส่วนๆส่วนที่หนึ่งนั้นขอน้อมนำถวายเพื่อบูชาคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฟังพระพิจารณานะ อันธรรมยังตังคณิกาปัจเวคณาปาทังพนามาเสง โยนิปาตังปฏิเสวามิ เนวทวายนามัทายนามันดนายนาวิโภสนายายาวะเทวะอิมัสสกายสติติยายะปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินาจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตะจะภาสวิหารโรจติ ต่อไปก็ เตรียมตัวฟังธรรมนะโยมนะ เป็นการ ฝึกพระด้วยนะโยมก็ได้ฟังธรรมด้วยนะนะวันนี้ก็มีพระหลวงพี่ลุงเป็นองค์แสดงธรรมนะ
ซึ่งจะอธิบายขยายตามความลำดับคือ ศีลข้อที่หนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์ หมายถึงการประพฤติที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้เกิดความเดือดร้อน ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติที่ต้อง ปกป้องกันความโหดร้ายทารุณ มีจิตปกประกอบด้วยความเมตตากรุณาปราณีมีความรักสามัคคีต่อกัน อันเป็นการเสริมสร้าง มิตรภาพที่ดีและ <coughs> ก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่สังคมมนุษย์ได้เป็นอย่างดี ข้อสิ่งข้อที่สองเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้หมายถึง การประพฤติปฏิบัติ ไม่ให้ละเมิดสิทธิทางทรัพย์สินของผู้อื่น มีความเคารพ ในสิทธิของผู้อื่นแสวงหาทรัพย์สมบัติมาเลี้ยงชีพตนด้วยอาอาชีพสุจริต เพราะว่าทรัพย์สินนั้นทุกคนก็รัก หวงแหน ไม่อยากให้ผู้ใด มาลักนั้นศีลข้อที่สองทำให้บุคคลมีความเคารพในสิทธิของผู้อื่น และ มีความปลอดภัยในทรัพย์ในเรื่องทรัพย์ของสมบัติ ศีลข้อที่สามเว้นจากการประพฤติผิดในกาม หมายถึงการประพฤติที่ถูกต้อง
จ่ายค่าน้ำค่าไฟเนาะเดือนนี้วัดในไร่นี่เสียค่าน้ำค่าไฟอยู่ สองหมื่นห้าพัน นะโยมนะ สองหมื่นห้าพัน บาท เยอะอยู่พอสมควรนะ ก็พยายามที่จะเซฟก็พยายามให้พระ ท่านเดินดูว่าจุดไหน ควรจะปิดไฟ โดยเฉพาะสปอตไลท์ถ้าไม่มีงานก็ควรจะปิดไว้ก่อน ถ้ามีงานควรถึงจะเปิดนะสปอตไลท์เพราะกินไฟ ก็พยายาม save นะ เพราะว่าที่ save นั่นคือว่าต้องการใช้ทุกบาททุกสตางค์ของญาติโยมที่บริจาคมาให้มีประโยชน์นะไม่ใช้แบบสุรุ่ยสุร่าย นะวัดก็ต้องช่วยกันประหยัดไฟ แต่วัดเราเป็นวัดใหญ่มีกิจกรรมมากนะมีแม่ค้าพ่อขาย นะมีลานกีฬา นะมีโซนต่างๆเยอะแยะเลยฉะนั้นก็ใช้ไฟค่อนข้างที่จะมากอยู่นะก็ประมาณ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน นี่ก็ถือว่าสูงจะพยายามลดให้ได้ประมาณสัก สองหมื่น นะ ลดลงสัก ห้าพัน นะจะได้ประหยัดช่วยญาติโยมประหยัดตังค์นะเพราะว่าที่จ่ายไปนั้นไม่ใช่ปัจจัยอาตมาหรอกนะปัจจัยโยมนี่แหละ แต่นั้นก็ต้องช่วยกันประหยัดนะโยมนะป้าก็ต้องเซฟเหมือนกันนะ ก็มีโยมณัฐวิภาวอโยมไลเนอร์วอโยมจันเพนเสมอญาติโยมฮิรันเสมอทรัพย์อ่ะโยมฮิรันเสริมทรัพย์นะโยมโรจนศักดิ์เสริมทรัพย์โยมพี่ เปี้ยวนะ ถวายค่าน้ำค่าไฟมาในงานทำบุญที่ชายทะเลนะอาตมาจะไม่ได้ให้โยมนะ หนึ่งพันหกร้อย บาทในวันนี้จะมอบแล้วนะ แล้วก็เมื่อวานนี้โยมอ้อยนะพาครอบครัวมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะแล้วก็ได้ถวายค่าน้ำค่าไฟในนามของครอบครัวเกิดมณีนะ สองพัน บาทนะโยมอ้อยนะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะมาฝากถวายไว้นี่จะมอบให้โยมอาจารย์สมทรงไปเสียค่าน้ำค่าไฟนะ ส่วนเมื่อวานนี้นะโยมสมยศนะ ซึ่งก็เป็นโยมกรรมการวัดที่ดูแลเรื่องการตลาดของวัดในไร่นะได้ฝากซองปัจจัยทำบุญของพ่อค้าแม่ขายที่ตลาดในไร่เนี่ยนะ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท นะอันนี้เอาไว้ทำงานบุญของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวันที่สิบแปด นะเงินจำนวนนี้อาตมาเก็บไว้นะเพราะโยมอาจารย์ฝากมาเนาะนะ แล้วก็เมื่อวานนี้เช่นเดียวกันนะโยมนะ ที่ในไร่นี่แหละที่จัดงานแต่งงานทางด้านโน้นนะวันนั้นอาตมาไม่ได้ไปเพราะว่า ต้องอยู่คอยต้อนรับญาติโยมที่มาจากชลบุรีนะ นะเพราะว่าเขามาเยี่ยมวัดในไร่ก็เลยต้องคอยต้อนรับโยมตั้งแต่เช้านะ นะแต่ว่าถึงแม้ไม่ได้ไปแต่ว่าโยมก็ยังฝากปัจจัยมา เสียเป็นค่าน้ำค่าไฟถวายวัดด้วยนะโยมสมบัติ ชนสวัสดิ์แล้วก็โยมหนูการชนสวัสดิ์นะฝากบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟห้าร้อยบาทนะอันนี้อยู่ที่บ้านแต่ว่ามาฝากไว้ที่วัดนะที่จริงไม่ได้ใช้ไฟวัดเลยนะนะแต่ก็มาฝากไว้เป็นค่าน้ำค่าไฟห้าร้อยบาทนะสาธุอนุโมทนานะโยมสมบัติกับโยม หนูการได้นะดูชื่อก็น่าจะเป็นกรรมการชุดใหม่ของวัดในไร่ด้วยนะนะ อันนี้ก็ฝากโยมอาจารย์เหมือนกัน แล้วก็เมื่อวานนี้โยมอาจารย์ก็ นะมีผู้ประสงค์จะ บริจาคเก้าอี้สามเกลอเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะโยม อร อรพรใช่ไหมอ่านว่าอรพรนะ ชำนิประเสริฐกุลนะมาฝากปัจจัยอาจารย์ไว้ สองพันห้าร้อย บาทนะให้เขียนชื่อว่าโยมเฉลิมชัยโยมอรพร ชำนิประเสริฐกุลนะเป็นและครอบครัวนะเป็นเจ้าภาพนะเอาเก้าอี้สามเกลอนี่อาตมาสั่งเพิ่มมาอีกสามตัวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะโทรเพิ่มเป็นสี่ตัวเพราะว่าตกหล่นโยมที่มาทีหลังนะก็จะได้ซื้อเพิ่มอีกนะสามตัวสี่ตัวนะโยมเนาะ อ่าแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะวันนี้แหละนะโยมก็มาร่วมบุญนะ อ่าสร้างซุ้มประตูใช่ไหมสร้างซุ้มประตู อ่าวัดในไร่นะโยมป้าป้อม ศรีประสิทธิ์ดีประสิทธิ์นะโยมป้าป้อมดีประสิทธิ์ หนึ่งพัน บาท โยมป้า เจ้ยแสงกระจ่าง หนึ่งพัน บาทนะสาธุอนุโมทนาบุญนะผู้ที่บริจาค หนึ่งพัน บาทไปนี่จะมีชื่อจารึกไว้ที่ซุ้มประตูนะโยมนะอันนี้อาตมาต้องเก็บไว้นะเพราะว่า ต้องการหลักฐานชื่อของโยมนั่นแหละนี่เป็นหลักฐานเนาะ อ่า แล้วก็อีกคณะหนึ่งนะเป็นทำบุญร้อยวันของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะ สวด พระใส่ซองพระสวดหนึ่งรูปนะ สองพัน บาทก็คือคุณแม่ คุณแม่เสงสุขเทศนะคุณแม่เสงสุขเทศนะ สองพัน บาทนะสาธุอนุโมทนานะทราบว่าคนไหนนะมาไหม อยู่ไหนโยมแม่เสงอยู่ไหนอ๋อนี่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 นะอ๋อโยมแม่บยาใช่ไหมเออบยาเออเอออนุโมทนานุบุญนะโยมนะเพราะว่าวันที่สิบแปดนี่จะนิมนต์พระผู้ใหญ่มาหลายรูปนะฉะนั้นก็ ญาติโยมท่านใดมีกำลังนะมีกำลังทรัพย์มีกำลังศรัทธามีบริวารก็ชวนกันนะเพราะว่างานของหลวงพ่อนี่ถือว่าเป็นงานสำคัญ งานส่งส่งหลวงพ่อร้อยวันเป็นครั้งสุดท้าย ที่ยังเหลือ อัฐิธาตุของท่านอยู่นะ ฉะนั้นก็ งานวันร้อยวันเดี๋ยวจะได้มนต์พระระดับจังหวัดนะอย่างน้อยก็อาจจะเป็นหลวงพ่อจังหวัด ระยองหลวงพ่ออำเภอนะมา ร่วมสวดมนต์นะฉะนั้นก็เป็นพระผู้ใหญ่ เราในฐานะที่เป็นเจ้าภาพ นะก็ต้องให้การต้อนรับนะพระผู้ใหญ่นะแล้วก็มี ไทยธรรมมีอาหารการกินอะไรก็ช่วยกันแนะนำนะโยมนะ แล้วก็เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการ จริงๆก็คือเป็นการแต่งตั้งเสนอโดยญาติโยมอาตมาไม่ได้เสนอนะญาติโยมเสนอกันมาในแต่ละคุ้มในแต่ละชุมเขาเรียกว่ากลุ่ม เขาเรียกว่าชุมชนใช่ไหมเจ็ดชุมชน หนึ่งอบต.แล้วก็มีกลุ่มของเยาวชนมาด้วย นะเมื่อวานนี้ก็ เรียบร้อยด้วยดีญาติโยมก็ให้ความร่วมมือ มากันเป็นจำนวนหลักร้อยนะโยมนะหลักร้อยก็แสดงว่าญาติโยมแถวในและในไร่เนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็ง ศรัทธาที่เข้มแข็งอะไรที่งานวัดต้องการความช่วยเหลือต้องการกรรมการนี่ก็มาร่วมมือกัน นะแล้วก็กรรมการชุดใหม่นี่ก็จะเป็นผู้ที่ดูแลวัดในไร่ต่อไปในอนาคตนับจากนี้ไปได้โยมย่าโยมยายบางท่านฝั่งโน้นนะ ที่นั่งอยู่ฝั่งโน้นน่ะ ถ้าใครไม่ได้เป็นกรรมการนะโยมเป็นถือว่าอาตมาตั้งโดยวาจาก็เลยนะเป็นกรรมการโดยตำแหน่งนะที่มานั่งอยู่ตรงนี้นะถ้าใครไม่มีชื่อเป็นกรรมการของวัดถือว่าตั้งโดยตำแหน่งมีหน้าที่ในการมาฟังเทศน์ฟังธรรม นะมานะมีหน้าที่ในการมา มาทำบุญวันพระ ก็เรียกว่าอุปถัมภศาสนา แต่ว่าโยมที่มานั่งอยู่ตรงนี้แหละถือว่าเป็นบุคคลสำคัญนะ บางทีกรรมการบางคนเนี่ย บางท่านเนี่ยเราแต่งตั้งไปเลยนานๆทีถ้าไม่เรียกก็ไม่มานะ แต่โยมที่มาประจำเนี่ยถือว่าอาจจะเป็นบุคคลสำคัญนะโยมนะ คนที่มาทำบุญวันพระวันโกนทุกวันเนี่ยแม้จะไม่ได้มีตาตั้งไม่มีการแต่งตั้งเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญ เพราะว่าอะไรเพราะเห็นหน้าโยมทุกวันเนี่ยเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนพระศาสนา ตัวจริงอะนะตัวจริงก็เรียกตัวจริง แม้ว่าจะไม่มีใบตาตั้งใบแต่งตั้งก็ตาม แต่ว่าถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญ เห็นหน้าทุกวันเป็นผู้ให้การอุปถัมภ์วัดในไร่เนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวต่อไปต้องถ้าเกิดว่าไม่มี ถ้าโยมบอกโยมยังไม่ได้เป็นกรรมการวัดเลยอยากจะเป็นกรรมการวัดนี่เสนอชื่อตัวเองมาได้เลยเดี๋ยวจะมาให้เลย
โย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิเต คา